ถ้าที่ผมนั่งชมมาในคุณม้าในวันนี้มาประเภทหรูตะกี้ก็ชมแต่เสื้อผ้าเห็นเพชรเม็ดนี้ทานโทษนะฮะปลอมหรือเปล่าที่คอเนี่ยที่คอ
อ้าวตายจริงคุณคุณวิทยวัฒน์ตาไม่ถึงหรือไงคะ
ทำไมฮะผมไม่ทราบผมผมอาจจะ
ของจริงสิคะของจริง
เหรอฮะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยชุดนี่นะคะก็ได้มาจากร้านยัว
อ่าโอเคฮะ
เครื่องประดับเนี่ยก็มาจากเพื่อนฝูงค่ะ
อ๋อเพื่อนผมอ๋อไม่ใช่ของคุณนะ
หายืมเข้ามาไม่ใช่ของม้าเองแม้เพื่อทำให้ดูมีฐานะไปอย่างนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วยืมเข้ามาจากคุณแฟรงค์ยีร้านแฟรงค์จิวเวลรี่ที่เพนินซูล่าพลาซ่า
แต่แต่ เหรอฮะ โอ้โหโอเคฮะ
อ่านะฮะ
ก็ก็ปรากฏว่าเป็นเป็นเพชรที่เม็ดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นราคามันประมาณสักเท่าไหร่เป็นของของของไทยป่ะเนี่ยฮะ
เป็นของคนไทยสิคะเป็นของคนไทยคุณวิทยาทราบไหมคะว่าตอนนี้นะคะอัญมณีไทยเนี่ยกำลังเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติมากแล้วก็เป็นสินค้าที่ส่งออกนะคะทำมูลค่าได้มากมายให้กับประเทศไทยเลยค่ะ
โอ้แล้วก็
ทราบราคาไหมคะ
อยากทราบเหมือนกันอยากถามว่ามันประมาณสักเท่าไหร่
ลองเดาดู
ลองเดาดู
คุณวิทยาลองเดาดู
ผมผมไม่ทราบนะฮะถ้าสมมติว่าผมจะหยิบปึ้งนี้ขึ้นมาเพื่อจะเปรียบเทียบนะฮะปึ้งนี้จะได้ไหมฮะคุณมา
ปึ้งนี้เงินหรือเปล่าคะ
เงินแท้ๆฮะ
เงินหรือกงเต็กคะ
เงินแท้ๆฮะหนึ่งหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทพอไหมฮะ
หนึ่ง อ๋อ ไม่พอค่ะ
ไม่พอเอาสักสองแสน จะได้ไหมฮะ
คุณวิทยวัฒน์
แลกกับเม็ดเม็ดนั้นเม็ดเดียวนะ
คุณวิทยวัฒน์มีมากขนาดนี้เหรอย้ายรายการมาอยู่นี่แล้วมีมากขนาดนี้เหรอคะ
ไม่ฮะนี่เราก็ยืมเข้ามาเหมือนกัน นี่ยืมมาแล้วยืมจากบ้าน
มีอีกเหรอคะ
สามแสนได้ไหมฮะ
สามแสนคงไม่พอมั้งคะ
ไม่พออีกแล้วฮะสี่แสน
คุณวิทยวัฒน์ทราบไหมคะว่ากี่กะรัต
ผมไม่ทราบครับผมว่าประมาณสักหกกะรัตได้ไหมฮะ
สิบค่ะอืมสิบกะรัตสิบกะรัตสี่แสนคงไม่พอ
อ๋อที่สิบกะรัตนะครับเม็ดนี้ ห้าแสน
ก็ยังอีกอะค่ะ
ยังเลยฮะ
ยังค่ะ
ราคาขนาดนี้ถ้าผมเดานะครับผมก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ขอเชิญเลยครับผมเอามามากกว่านี้เยอะเลยเชิญเลยนะฮะ
มีเหรอคะ
มากันทั้งปึ้งเลยเนี่ยฮะ
แน่ใจโอ้
คุณม้า อรนภาสิบล้านบาทพอไหมฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เงินนะคะเนี่ย
เนี่ยฮะเงินสิบล้านบาท ราคาเม็ดนี้เท่าไหร่จะบอกผมได้อย่างนี้ทั้งหมดนี่คือสิบล้านบาท
บอกได้ค่ะสิบกะรัตสิบล้านบาทค่ะ
สิบล้านพอดีพอดี
สิบล้านพอดีพอดี
เงินทั้งหมดนี้ที่ทำ เงินให้กับประเทศไทยคือมันครับเพชรเม็ดแค่นี้นะฮะทำเงินให้กับประเทศไทยจำนวนขนาดนี้
เรียกได้ว่าเป็นการส่งออกที่ทำค่าได้มหาศาลมากเลยสำหรับประเทศไทย
หมายถ้าจะจับภาพกว้างคุณจะได้เห็นข้อเปรียบเทียบนะฮะว่าสินค้าของไทยในปัจจุบันเงินขนาดนี้สิบล้านบาทนะครับเงินสดๆซึ่งผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
ก็ ชีวิตนี้ก็ไม่เคยเห็นมาเหมือนกันล่ะค่ะแบบนี้
และคงจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้วนะฮะก็มากมายใหญ่โตทั้งหมดนี้ก็ประมาณแสนใบแบงค์ร้อยทั้งหมด เพชรแค่เม็ดนี้เม็ดเดียวแลกเงินจำนวนขนาดนี้ผมที่เห็นครั้งแรกว่าสิบล้านบาทแค่นี้เราทำไมจะไม่ส่งเสริมอัญมณีของไทยล่ะ
ก็นั่นน่ะสิคะนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่ประเทศไทยเราได้มีโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะ
ฮะ
ซึ่งอยากจะสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยนะคะช่วยกันที่ ทำให้สินค้าของเราเนี่ยนะคะได้คุณภาพเพื่อที่จะเป็นการส่งออกแล้วก็ได้อะไรเข้ามาในประเทศไทยที่เห็นเห็นอย่างนี้แหละค่ะ
เม็ดเท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ยนะครับคุณมานะ
เม็ดเดียวเนี่ยนะคะข้างล่างเนี่ยอย่างเดียว
อ่า น่าสนใจเป็นอย่างมากและท่านสองท่านนี้ก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเอามานี่ลำบากไหมฮะเนี่ยสิบล้านบาทเนี่ย
ก็ไม่อะค่ะ
เลยฮะ
ค่ะ
สวยต่างหากเนาะ
หนึ่งก็โจรจะกลัวไหมคะ
หน้าตาอย่างนี้คุณโจร ท่านผู้นี้คุณนวลอนงผม หน้าคุ้นๆรู้สึกว่าจะเคยออกรายการโทรทัศน์หรือเปล่า
เคยทำอะไร อ๋อ
เคยค่ะ
รายการอะไรฮะ
มาตามนัดค่ะ
อ๋อทางทางช่องโน้นทางช่องโน้น
อืม
<laughs> แล้วก็ชนะมาชนะมาได้แค่นี้ป่ะเนี่ย
ไม่อะค่ะ
ไม่ถึงสิบล้านนะฮะ
ไม่ถึงค่ะ
เอ่อนี่ผมอยากจะไปส่งคืนเงินจำนวนนี้บ้างจังเลย <laughs> ผมจะพูดได้อย่างนั้นนะฮะเอาเป็นว่านี่คือสิ่งที่เรามาเปรียบเทียบระหว่างอัญมณีของไทย
ซึ่ง
กับปริมาตรของเงินสิบล้านบาท ไม่ทราบว่ามันจะน้อยเกินไปหรือเปล่ามีเม็ดเม็ดใหญ่กว่านี้ป่ะครับคุณมา
มีเม็ดใหญ่กว่านี้แต่เงินก็ต้องมากกว่านี้สิคะ
เราคงขนมาไม่หมดนะฮะเอาให้ดูกันแค่นี้ก็แล้วกันก็หวังว่าท่านก็คงจะได้รับสาระประโยชน์และก็ความสนุกสนานจากรายการสี่ทุ่มสแควร์ของเราไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะเรื่องของการเปรียบเทียบเงินจำนวนนี้ผมเพิ่งได้เห็นครั้งแรกก็พูดกันอีกแล้วพูดแล้วก็พูดอีกว่ามันมากมายมหาศาล